โหมด FV คืออะไร วันนี้มีคำตอบค่ะ โหมด FV นะคะ ย่อมาจาก Flexible Value ในภาษาไทยนะคะเขาก็จะเรียกว่าโหมดที่มีความยืดหยุ่น หรือจะเรียกว่าโหมดไฮบริดนะคะ ระหว่างโหมด Auto กับ Manual นั่นเอง เป็นการรวมโหมด Auto โหมด P โหมด TV โหมด AV แล้วก็โหมด M ไว้ในโหมดเดียว เพื่อเป็นการใช้งานที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องสลับไปมาระหว่างการถ่ายภาพนั่นเอง แต่ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ วันนี้จูนจะให้การมาบอก how to setting ให้กับทุกคนเองค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับโหมด FV เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้แค่2 dial นี้ในการควบคุมค่า Speed Shutter ISO รูรับแสง แล้วก็การชดเชยแสงได้หมดเลย เราจะปรับทั้ง 4 ค่านี้อันไหนเป็น auto ตอนไหนก็ได้นะครับ จะทำให้เราสามารถควบคุมกล้องได้ง่ายมากขึ้น เหมือนกับเราใช้กล้องโปรเลยทีเดียว ก็จะเริ่มจากการหมุน dial นะ อย่างนี้นะครับ เป็น Canon EOS R8 นะ เมื่อเราเข้ามาในโหมด FV นะครับ เราสามารถใช้แค่นิ้วโป้งนะครับในการเลื่อนปุ่มควบคุมแบบนี้จะมีจุดสีเหลืองขึ้นเห็นไหมครับที่4ค่าของเรานะครับทั้ง Speed Shutter รูรับแสงชดเชยแสงและ ISO เราสามารถที่จะใช้นิ้วชี้นะครับเมื่อปุ่มสีเหลืองนี้อยู่ตรงค่าไหน สามารถที่จะใช้ปรับค่านั้นได้เลย แล้วก็สามารถเรียกให้ค่าทั้งหมดนะครับที่ปรับไว้เนี่ยกลายเป็น auto ได้ด้วยการกดปุ่มรูปถังขยะค้างเอาไว้ครับสามค่าหลักของเราเนี่ยจะกลายเป็น auto ทั้งหมดเลยนะ